3 เทคนิคดีๆทำ content ยังไงให้ปัง เทคนิคแรกนะคะก็คือให้ความรู้นั่นเอง มีความรู้อะไรใส่ลงไปในคลิปให้หมด อย่างเช่นเรานะ บางครั้งก็สอนแม่ค้าออนไลน์มือใหม่บ้าง สอนทำแอป iBit มีความรู้อะไรไม่ต้องกักใส่ลงไปในคลิปให้หมดเลย ที่ 2 ก็คือให้อารมณ์ค่ะ ในบางครั้งเราทำคลิปเนี่ยอารมณ์แบบเงยๆเงาๆมาอะไรเงี้ย คนก็ไม่อยากดูใช่ไหมเราก็ต้องให้อารมณ์กับคนดูว่าเราอยากให้คนดูได้ความรู้จริง ๆ นะ ดังนั้นนะคะ ทุกครั้งที่เราทำคลิปเนี่ยเราควรใส่อารมณ์เข้าไปเยอะๆ เพื่อให้คลิปของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย อย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายก็คือการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าให้กำลังใจนั่นเองนะคะ บางครั้งเนี่ยเราทำคลิปเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ใช่ไหมซึ่งเรารู้ว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะยังขายไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้หรอก พอมาดูคลิปเราเนี่ยเขาก็อาจจะได้กำลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจในการขายของเขาเพิ่มขึ้นมา ยกตัวอย่างคลิปผ่านๆมานะคะ เราก็บอกว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยควรอดทนนะ ควรทำต่อไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้
Le'marine.